สวัสดีครับความเพียรพระปิตายอดเศรษฐีสปปลาวครั้งที่72วันที่20มกราคมสองห้รกิจรหัส094ครับบัตรนี้เป็นครั้งที่72ตรงกับวันที่20มกราคมสองห ข้าพเจ้าวรกิจสนามแจ่มขอเป็่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระความปติเถระเจ้าองคหลวงปู่สํมเด็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบรรดาให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุัตตาขัดฉันตุเทวตาสัตรธรรมังมุนิราชาัสาสูนันตุสักขมโมคคะทงังสักเคกามจารุเปคิริสีขลาตาเถจันตาลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจักาเมตารุวะนะคหันเเคหาวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชะลธละวิสมยัคขะคันทัพพนาคา ทธันตาสันติเกยังมุนีวราวะจานังสาธโวเมสุนันโตธรรมสวนรกาโลอยยมพัทันตาธรรมสวนกาโลอายยมพัทันตาธรรมะสวนกาโลอายยมพัทันตาบทสวดนามกาลสิทธิคาถานโมตัสสะพระวะโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวะโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวะโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสารนังอัญยังพุทโธเมสารนังวังเอเตนะสัจจวัฒเชนะมาโสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสารนังอัญยังธรรมโมเมสารนังวังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสารนังอัญยางสังโฆเมสารนังวังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมโหตุสัพพธาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาถอัฏฐายยสัพพานินัง ปูเลตตวาปาลมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตูสัพปุปัตถวามหากาลุนิโกนาโถสิตายะสัพพานินางปูเลตตวาปาลมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตูสัพพุปัตถวามหากาลุนิโกนาโถสุขายะสัพพานินางปูเลตตวาปาลมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตูสัพปุปัตถวาบทสวดมหาสมัยสูตร เอว oh ัมเมสุตังเอกังสัมยังพักวาัสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหัตาภิขุสังเคนะสัทิิปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโนติพักวันตังทัสสานายะกภิกขุสังขจักนัทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตาทโหสิอายังโขพักวาัสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหัตาภิขุสังเคนะ สัททิงปัญจมัตเตหิพิขูสเตหิสัเพเหวะอาราหันเตหิทาัสสหิจาโลกาทาตูหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาหุนติภะคะวันตังทัศนายนิพขูสังคัจะยันนูนะมยัมปีเยนะภะคะวเตนุประสังกมยมะอุปสังกมิตาวาภะคะวโตสันติเก,เกปัญเจกะคาถาพาเสยยา마ติอัตโคตาเทวตาเสยยาถาปีนามะทละวาปุริโสสัมมัชิตังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมิเชยยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภคะวโตปุระโตปาตุละหังสุอัตขตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัถังสุเอกามันตังทิปาโขเอกาเทวตาภคะวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวันสัมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมมหีมังธรรมะสมยังทักษิตาเยวะอัปลราชิตาสังคันติอัตขคอัปราเทวตาภคะวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิ ตัตละพิกโวสัมมาทแห่งสูจิตตังอัตนโนอุชุกะมะกังสุสาระถีวเนตานิค้าเหตตวาอินทิยานิลักัณติปันทิตาติอัตโขอัปปาราเทวตาภัตควโตสันติเจอีมังคาถาังอภาสิเศตวาขีลังเศตวาปาลีคังยินทะขีลังโอหัดจ,จะเมมีชาเตจารันติสุทาวิมาลาจะขูมตาสูทันตาสูสูนาคาติอัตโขอปปาราเทวตาภัตควโตสันติเจอีมังคาถังอภาสสิ เยเจจิพุทธังสารนังคาตาเสนาเตคมิสันติอปัยยะภูมิปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเลสันติติณทโขภคะวาภิกขูอามันเตสีเยปูเยนะภิกขเวทัสสุโลกาทาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคาตังทัสสนายะภิกขูสังคัจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทนานัรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีพระควันตานังเอตาปละมายวเทวตาสันนิปฏิตาอหิสุงเสยยถาปีไมหังเอตาละหิเยปิเตพิขเวภวิสันติอานาคาตามัฏทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควันตานังเอตาปละมายวเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสยยถาปีไมหังเอตาละหิอาจิกิตสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตติสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิตสามิ พิฆเวเทวกายานังนามิตังสุนาถาสาทุกลงมณสิกาโลทะภัสสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิขูภะควโตปจัตโสสุงภะควาเตตะทะโวจัตสีโลกามนุกจัสามียัตถาภูมิตาทัศิตาเยสิตาคิริัพลังปะหิตตาสมาหิตตาปุถุสีหาวัสตลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตัมณะสาสุทธาวิปัสสนนามานาวิลาพิญโยปัญจสตยัตวา วเนกาปิละวัตเวตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสนลเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจาอาตปรมัจกลุงสุตตวพุทธะศาสนาตสัมปาตุและหุยานังอามนุษยานาทัศนังอเปเกสัตมัททัขุงสหัสสังอัตสัตติงสตังเยเกสหัสานังอามนุษยานามัทสงอเปเกนันตมัททัขุงทิสาสภาพุตตาอาหุงตัญจาสภังอภิญญายะววัคคิตตวานัจคุมา ต่โตอมันตยิสัทธาสาวกเเกาสนิลเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิฉิลาหิอนุปุพพโสสัตสหัสสาวยักขาภุมมากาปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมทามนาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายักขานานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมทามนาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาธาคิลาติสหัสายักขานานัตตะวันิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิการมุภิขุนังสมิติงวะนังอิเจเตโสละสสะหัสายักขานานัตตะวันิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสินโนโมทามานาอภิการมุภิขุนังสมิติงวะนังเวสสามิตาปัญจสตายักขานานัตตะวันิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสินโนโมทามานาอภิการมุภิขุนังสมิติงวะนัง กุมพิโราชาาักไหโกเวปุลัสสานิเวสนังพิญโยนางสะตาสหัสสังยักขานังปายิรุปาสติกุมพิโรราชาาักไหโกโสโปาคาสัสสมิติงวนังปุริมัจจาทิสังราชาทัตตะรัถโผภาษาสติคันทัพพานังอาทิปติมหาราชาย,ยาสัสีโสพุทธาปีตาสาพระหาววอินทานามามหัพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาสัสีโนโมทามานาอภิกามุทิขูนังสม,มิติงวนัง ักี่นันจาาที่สัง่งราชาวิลุหโตประสาสติคุมพันธนาอาธิปติมหาราชายสัตสีโสพุทธาปิตาสาภะโวอินทนามามหัพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสีโนโมทามานะอภิกามูภิกขุนังสมิติวันังปัจฉิมัจจาาที่สั่งราชาวิลูปโขปปะสาสตินาคานางอธิปฏิมหาราชายสัตสีโสพุทธาปิตาสาภะโวอินทนามามหัพลา อิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสสีโนโมทานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง uh ah อุตตารันจาตทิสังราชากุเวโลตัปัสสาสติยักขานังอาทิปฏิมหาราชายัสสสีโสพุตตปาปิาสาพหาหโวอินทานามามห ah ัพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสสีโนโมทานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนังปุร uh ah ิมัทิสังทตาลัโถทัขิเนนะวิลุหะโกปชิเนนะวิลุปกโข เวโรุตลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมัณตจตุโรทิสาทัตทัลมานาอัตถังสุขวเนกาปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาสถามายากุูเทนตุเวเทนตุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามาเสถจอจินุมันดุนี้มันดุจะปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตาเสโนจะกันทพพนลราชาชะโนสะโพ อาคูปัญจาศิโขเจวะติมพาูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะาราชาโนคันทพาสหราชุพิโมทามานาอภิจามงพิกขูนังสัมมิติงวนังอัฏฐาคูนภาษานาคาเวสาลาสหัตัชกากรมพระลัสตาลาอาคูปายคาสหยาติพิยามุนาทัตตะลัทาจะกอาคูนาคายัสัสโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคัสสัมมิติงวนังเยนาคาลาเชสหภาษาหลันติทิพาธิชาปักขีวิสุทธจักขู เวหายาสาเตวนามะชัตตาจิตตาสุปันาอิติเตสานามังอภยันตธานาคาราชานามาสิกสุปันโตเขียมมกาสิคุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันาสารนามังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุูทังอสุลาสิตาพาตะโลวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยัสสีโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุลาธานเวขาสาเวปจิตติสุจิตติจะ พหาราโทนมุจีสหะสาตันจากพริปุตตานังสัพเทเวโลจานามกาสันในหิตวาพระลิงเสนางลาหุพัธมุปาคมุงสมัยโยธานิพัทันเตพิกขูนางสมิติงวะนังอาโปจ่าเทวาปถาวีจ่าเตโชวาโยตาทาคมุงวาลุณาวาลุณาเทวาโสโมจายายสสา,าสาหะเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสสสีโนทัเสเตทัสะากายาสัพเพนานตะวันิโน อติติมันโตชุตติมันโตวันนะวันโตยัสสัตสีโนโมทามนาอภิกามุงพิขูนางสมิติวนังเวนทูจะเทวาสหะลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริย ja. ส ja, um ูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตาักัตตานิปุลักขิตวาอาคูมันถาวาลาหกาวสูนางวาสโวเศโถสกปาคับปุลินทตโธทัศเสตทัศธากายาสัเพนานัตตะวนนิโน ิที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางอัฏฐาคูสหภูเทวาชละมักขิสิกขาลิวัอาลิทกาจะโลชาจะอุมาปุปผานิภาสินโนวัลุนาสหธรรมาจะออจุตาจอาอเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสินโนทัศเสตทัศธากายาสเพนานัตตะวันินโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามนาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวะนาง สามานามหาสามานามานุสามานุสุตมาคิทธปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูฮรลโยเทวาเยจะโลหิตตาวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายาสัสสศีโนทัศเสเตทัศธากายาสพเพนานัตาานนนต,วตววนนะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสีโนโมทามานาอภิกามูภิกขุนังสมิติงวะนังสุกกาการุมหาอารุณาอาคูเวขาณัสสาสะหะ โอทาต,าตะคายะหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสธรมัตตาหาลักขาชามิสกาจะยะสัตสีโนธนยังอาคาปชุนโ,นโยทิสาอภิวัตสติทัเสเตทัศธากายาสัพเพนานตตะวัน,นิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสัตสีโนโมทามานาอภิการมุงภิกขุนังสม,มิติวะนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยะสัสสีโนสัมพิทกาลามะเศถาโชตินามาจะกอาสวานิมมานรัติโนอาคูถาคูบาลนิมิตา ทัศเตทัสสถากายาสเพนานัตตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสินโนโมทามานาอภิการมุภิขุนังสมิติงมะนังสัทเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตะวัน,นิโนนามันวาเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทิสาสหาะวุทธะชาติมักขีรังโอคะตินมะนาสวังทัตเขียมโมคาตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพมาปาละมตัตโตจากปุตตาอิทธิมัตโตสหะ สันนังกุมาโลติโสจัตโสปาคะสสมิติงวังสหัสพรม,มโลกานังมหาพรมามพิติทัติปุปปะปนโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสีโสทัสเศรษฐาอิสราอาคูปัญเจกาวะสวัตติโนเตสันจามัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจาสเพออภิก,กันเตสินเทเทเวสพรมมะเกมาลเสนาอาภิก,กามิปัสสาก,การหัดสามันที่ยังเอถาคันหัตถาพันธัตลาคีนะพันธะมัตุโว สมันตาปริวาเลถามาโวมุจิทาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเพสยิปปานินาตะละมาหัจจากสลังกตวานะเพระวังยะถาปาวุธโกเมโคธนยันโตสาวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังพุทธโออาศยังวเสตันจากสพังอภินญ,ญายาวาวักิตาวานะจักคูมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวกเกศสาสเสนลเตมาลเสนะอาอภิกันตาเตวิชานาถภาิกขโบ ตจะาอาตับประมะกะลุงสุดาวาพุทธศาสนศาสนงวีตาราเคหิปากามุงในสังโลกมัมปิอิจยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายสัตสีโนโมทันติสหภูพพเตหิสวากาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยยะปละกรนนโมเมพุทธเตชาสาลตานะตายะธรรมมิกาเตชปะปสิทธิปสีเทวานา,า,ยา,ารยะปัลมีสุลาสิทธิพลมาจะอินทาจะ จตุโลกาคัมภีรคักกาสมุทาภูตุงคังคาจะสัพพมัชยยะประสิทธิพระวันตุเตชยยะชยะธรนิธรนีอุทธิอุทธทีนาทีนาทีชยยะชยะค้าคนละตนละนิสัยนิไยใสเสนะเมลูราชพลนาชีชยยะชยะคัมภีร์สมพีนาเคนทนาคีปีศาจจับภูตากาลีชยยะชยะทุนนิมิตาโลกีชยยะชยะสิงชีสุทธานามุกกชา ชยยะชยยะวัลุนนะมุขขาสาตาชยยะชยยะจำปาที่นาคกุละคันถกชยยะชยยะคัจฉาคนนะตุลงสุกาละผู้ชงศีหัพยัคฆะทีปาชยยะชยยะวัลุนนะมุขญายาตาชิตะชิตะเสนาลีปุนะสุทธินาลดีชยยะชยยะสุขขาสุขาชีวีชยยะชยยะธรนีตะเลสัทาสุชยยาชยยะชยยะธรนีสารตินสัทาชยยะชยยะมังกราชรัญญาภาวัคเเค ชยยะชยยะวัลุนนะยักษ์เถชยยะชยยะลัทธเสสุลภูชัเตชาชยยะชยยะพรเมินทัขนาชยยะชยยะราชาธิราชศาสชัยชยยะชยยะปัทวิงสัพพังชยยะชยยะอรหันตาปัญเจกับพุทธสาวังชยยะชยยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยยะชยยะพลมาสุลักโขชยยะชยยะนาโควิลุหะโกวิลูปักโขจันทิมาละวิอินโทจะเวนะเตโยจะกกเวโลวัลุโนปิจะ อัคคิวายโยจับปลาชุนโหกูมาโลทัตตลัทะโกอัฏฐานะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนโสาวกาสัพพาชยะลาโมพระวันตุเตชยยะธมโมจัสังโคจทัทัสปาโลจชัชยยกังเตเตนะชยยะเตเชนะชยยะโสถีพระวันตุเตเตเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยยะมังคลัง ชโยปีพุทธศาสิริมัโมตอายังมารสสะจะปาปีมัโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยัตตาพรัมคนาเมห์สีโนชโยปีพุทธศาสิริมัโตอายังมารสัะจะปาปีมัโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยัตตาอินทคนาเมห์สีโนชโยปีพุทธศาสิลิมัโตอายังมารสสะจะปาปีมัโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยัตตา เวคฒนามมหิสโนชโยปีพุทธศาสริมโตอายังมารัสะจากปาปีมัโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาสุปันนัคขนามมหิสโนชโยปีพุทธศาสิรีมโตอายังมารัสะจากปาปีมัโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถานาคขนามมหิสโนชโยปีพุทธศาส สลีมะโตอายังมาลัสสะจะปาปีมะโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาสพรมัคคณาเมหิสโนชยันโตโพธิามูเลศักยานังนันทิวัฒโนเมวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปเทวิโปคะเลอภิสเษกสัพพุทธานังอัคตปโตปโมทติสุนักขตตังสุมังคะลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตชาสุยิตถังพรมัจจาริสุ ปทักขีนังกายกรรมมังวาจากรรมมังปทักขีนางปทักขีนางมโนกรรมมังปนิขีเตปทักขีนาปทักขีนานิัตวานะแล้วทันตัดเถปทักขีเนเตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิลุหะพุทธศาสนาอโลคาสุขิตาโหทะสหสเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวาสมินฐาเนอธิขตาทีคายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพธาลักขันตุสัพพัสตานังลักขันตุชินะศาสนา ยากาจิปัทนาเตสังสพเพปพูลเลนตุมโนระถายุตตากาเลปวัตสันตุวัตสังวัตสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนตุจัสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอราหาันตุยะถาละหังบทสวดธรรมนิยามะสุตังเอวัเมสุตังเอกังสมัมยังภะควาสาวัตถิยังวิหารติเชตาวาเนอนาคาปินทิกัสสะ อาลามีตตลกขูพระควาพิกขูอามันเตศิพิกขะาวติภัทันเตติเตพิกขูภพระควโตปจัตโสสุงพระควาเอตตาทโวโจอุป,ปาทาวาพิกเวตถาคาตานังอนุป,ปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาถาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิชิตวาอภิสมเมตวาอาจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏถาเปติวิวาลติวิภาชติอุตานิกโลติสเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิปาวาสาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติฟังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัฏถาเปติวิวาลติวิภาชติ ุตานีกโรติสพเพสงขาราทุกขาติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานงอนุปาทาวาตถาคตานงทิตาวสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยมตาสพเพธรรมาอนัตตาติตั้งตถาคโตอาภิสัมพุชติอภิสเมตติอภิสัมพุชติตตวาอภิสเมตวาอาจิทติเทเสติปัญญาเตติปัตถาเปติวิวาลติวิทาาัชติอุตตานีกโรติสพเพธมาอนัตตาติ อิทามโวจะาพักวะอัตตมนาเตภิกขูพักวะโตภาสีตังอภินันทุนติบทสดพัทเทกลัตตะคาถาอาตีตังนานาวาคาเมยยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปะหีนันตังอัปัตันจ่าอนาคาตังสิ่งเป็นอดีตก้าลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยทำมังตัดฐาตัทาวิปัสสติ อาสังหิลังอาสังกุปปังตังวิธามะนุพะลูหเยผู้ใดเห็นทรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแย่นคลอนแคลนเขาวควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจะมาตับังโกชัญญามะละนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮีโนสังฆาลันเตนะมหาเสเนีนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เยวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตามตาตันทิตังตังเวพเทกะลัตโตติสันโตอาจิกาเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงลาตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวขปันจาวคณนะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจแล,ลรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่ทั้งสัสงขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืน วัดส,สั่งมยามาลิตับพังอรเราจะพื้นตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง <c oughs> ขออภัยครับ <c oughs> มรณะนางเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวอายังกายโยอจิลงังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอาเปตาวิญญาโนโครั้นผลัสจากวิญญาณ ชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสษสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงาลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้หาน,นิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายในเที่ยงหนออปุปปาทวยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปปัดชิตวานิรุตชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดอกไปเตสังบูป,ปัสโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเทสตามรันติจากสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มลิงสุจากมลิศเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวหังมลิศสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอธาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกามังสเพหิพัเตหิกัตังปุญญโนอนุโมทันตุ สูงนันตุโพนโตเยเทวาอัสมินทานอธิขตาธิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปรมมุตัญตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปัมุตัญตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปรมมุตัญตุสัเพอาญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปรมมุตัญตุสัเพปิสาสัเพยักขาสัเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุตจันตุสเพอาจาริอุปัชชายสุขิตาโหตุทุกขาปามุตจันตุสเพนักขัดตาสุขิตาโหตุทุกขาปามุตจันตุสเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปามุตจันตุสเพสามารถตินังสมิธชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปยขะเลโพธิขะเลตหิงตหิงตา,งตาธรรมธานีนะพระวันตุปูชิตาโสทิงกะลนเตทาวิหารมันทะเลเทลาจัมมัชานาวกาจกาพิกะโวสารามิกาธานาปฏิอุป,ปาสากาขามาจัปเทสานิขามาจัอิสลาสป,ปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาภูชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสรชาตาอัทโวปาป,าปาติกา นิยานิกังธรรมะวัลลงปฏิจเต,เตสเพัพเพปิทุกขัสสะการลนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัถราจปุคลาสังโคโหตุสมัคโควะอัถายะจา่าหิตายะจา่าเหรักขตุสัตธโมสัพเพปิธรรม,ม,ม,มจาริโนโบุตติงสัมปาปุเนยามะธมรรมเอลิยปเวทิเตปสัสน,นาโหตุสัพเพปิปานิโนโพุทธศาสเสนสัมมาทาังปเวชฉันตโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายาัตตานังสมิธทางเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอาจละชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมีนะราชานโนประชังลักขันตุสัพพธาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกข,าากขปัตาจานิทุกขพยปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาหนตุสัพเพปิพานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสัมพตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ธานังททันตุสัททายะสีลังล at bon ักขันตุสัพพธาภาวนาพิรตาหุนตุขัดฉันตุเทวตาคาตาสุมังคนคาถาโหตุสัพพังสุมังฆังลักขันตุสัพพาเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีหุนตุนิลันตลังโหตุสัพพังสุมังฆังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสถีหุนตุนิลันตลังโหตุสัพพังสุมังฆังลักขันตุสัพพเทวตา ัพพะสังคานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลังสเพพุทธาภะปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสเพพุทธาภะปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสเพพุทธาภะรัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาภรพตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสสพโสสัพเพพุทธาพรพตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสสพโสสัพเพพุทธาพรพตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรพตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสสพโสสัพเพพุทธาภรัปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้มเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ส,สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาค่าไรของอนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุกการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอม u ล็ตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำเนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญขอบคุณครับ